พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งสันติภาพ ให้ความเป็นอันดี ร่วมกันของประชาชนในชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาและหลีกเลี่ยงการ เนื่องในโอกาสวันสันติภาพสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นานาชาติ ที่ปรากฏอยู่ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
ตระหนักถึงความสำคัญของสันติสุขและสันติภาพในระดับรูปธรรม จึงได้จัดโครงการอ่านสารสันติภาพ และสงบนิ่งร่วมจิตอาสาธิการ กรุงเทพมหานคร รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาค และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงหมหาวชิและสันติสุขขึ้นในสังคมไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป
Seek. Racism robs people of their rights and dignity. We are failing the cause of peace. The theme of this year's International Days of Peace and the COVID nineteen pandemic. We should tear down structures and our fractured world. Instead of fighting each other, we should